โอเค นะ <laughs> อันนี้เจ้าขึ้นประจำบ่
ขึ้นประจำขึ้นประจำ
เจ้าประทับใจยังอยู่กับรถสองแถวได้ประทับมีความประทับใจบ่
ถึงมันสิรอช้าแต่ก็มันสะดวกสบาย
เรื่องของรัก
สิบบาท
ไปสิบบาท
เออ สิบบาท สิบบาท
โอ้
เพราะว่า
ถูกเนาะ
เพราะว่าแต่ข้อยมาแต่ก่อน แต่ข้อยมาอยู่กรุงเทพแรกๆนี่ข้อยขึ้นนั่นเจ็ดบาท
เจ็ดบาท
เจ็ดบาท
แต่ว่าบ่าวแนวพาหลานบ่าวแนวไปนะเพิ่นบ่ได้คิด
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้คิด
แสดงว่ายังบ่ทันวุฒิเป็นวุฒิภาวะหรือเปล่า
แม่นเพิ่นบ่คิด
นี่ มุงหลังคาให้พร้อม
<laughs> สบายเนาะ
<laughs> สบาย
เย็นฉ่ำเฮือนเด้
แม่นบ่ต้องขี่มอซงมอไซค์ตากแดดตากหมอกดอก
อ๋อ
นี่นะเอาหั้นแหละรถสองแถวบ้านข้อยอะมันสิ มันสิแล่นเป็นเวลา มันบ่ได้คือแบบว่า
อืม แต่เจ้ามีเงินมีคำย้อนเนี่ยก็ย้อนรถสองแถวนี่
แม่น แม่น
อ๋อให้ได้เจ้าสร้างเนื้อสร้างตัวได้
แม่นแม่น
เพราะว่าเวลาไปออกมาซื้อกับข้าว กับน้ำเนี่ยก็คือใส่รถสองแถวออกมาซื้อ
แม่นแม่น
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าครับผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะมื้อนี้กับบ่าวแนวกับไม่เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายค่ะสิพาหนุ่มลาวเพิ่นไปนั่งรถพี่น้อง นั่งรถ นะ จะเป็นจะพาเพิ่นไปนั่งรถสองประเภทก็คือจะเป็นนั่งรถสองแถวนะราคาประมาณสิบบาทนะทุกคนแล้วก็จะพาขึ้นเพิ่นไปนั่งรถเมล์ นะจะนั่งรถสองรูปแบบนั่งรถเมล์กับรถสองแถวนะทุกคนมาเบิ่งกันว่า สิเป็นจังไดนะทุกคนพอเพิ่นกะบ่ค่อยได้ขึ้นดอกบ่ค่อยได้ขึ้นนะทุกคนนะบ่ค่อยได้ขี่เลยแหละเอาง่ายๆซะนะรถเมล์เนี่ยครั้งแรกเนาะ แต่ว่ารถสองแถวน่าจะได้ขี่นะ
แม่นแม่นแม่น
เอา ก่อนอื่นกันเดี๋ยวไปเจอกับเพื่อนกันเลย สบายดีบ่าวกุ้งสบายดี
สบายดีข้อยกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนาะมื้อนี้ก็
โอเค
มากับ บ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเพิ่น จักสิพาไปไส อาบน้ำหมดเกือบบ่แล้วจักสิพาข้อยไปไสอีกอะนะได้ยินแต่ว่าสิพาไปนั่งรถหยังก็นั่งรถเมล์
แม่น รถเมล์
รถเมล์นี่บ่เคยขึ้นแต่ว่ารถสองแถวนี่เคยขึ้นอยู่
โอ้ รถเมล์ติดแอร์เด้บ่บุเจ้าเคยขึ้นบ่
อ๋อ
แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ
เออ
เคยบ่ล่ะ
บ่เคยบ่เคยบ่เคย
บ่เคยจักเทื่อแม่นบ่
เคย
อันนี้บ่ได้ตัวได้เอาจริงๆนะบ่เคยเนาะ
แม่นแม่นเคยขึ้นแต่รถ รถที่แบบ รถบัส
โอ
รถบัส้ไปแบบแล่นแม่นแล่นกลับบ้านน่ะเคยขึ้นแต่ว่ารถเมล์นี่บ่เคยขึ้น
รถบัสที่ว่ากลับบ้าน อ๋อ แต่นี่สิพาขึ้นรถเมล์ติดแอร์เป็นรถเมล์ไฟฟ้านะพ่อคงนะ นี่แหละคือความทันสมัยของเมืองไทยนะบอกคุณ
แม่นแม่นแม่น
บอกเลยเลยว่าเมืองไทยนี่สุดยอดเลยเรื่องการพัฒนานี่ บางคนอาจจะบอกว่าเขาว่าเวอร์อวยเกินไปมันเป็นความจริงนะ
แม่นแม่น
พอว่าไปเนี่ยคือความจริง
มัน ความแบบเว้าง่ายๆก็มันเป็นความทันสมัยของเพิ่น
แม่น
มัน เว้าง่ายๆเพิ่น เฮ็ดให้หมวดที่ เงินน้อย
แม่น
ได้นั่งรถเมล์รถอันนี้นะ
ได้นั่งรถติดแอร์
แม่น
สำหรับแค่จ่ายแค่สิบบาทยี่สิบบาท
แม่นแม่น
นั่งรถติดแอร์เย็นช่ำนะบอกกุ้งนะเฮ้ยรถมาแล้วบอกกุ้ง
เฮ้ย สองแถวมาแล้ว
สองแถวมาแล้วนี่
อันนี้รถประจำข่อยนี่
รถประจำเจ้าบ่นี่
<laughs> รถประจำเลยนี่
ไป นั่นทุกคนนี่มาแล้วรถสองแถว อันนี้คือรถประจำตำแหน่งจะบอกว่ากู
แม่นแม่นรถประจำตำแหน่งเลย
ไป ไปขึ้นมาเลยเจ้า
ไปเป็นสองแถว
ก่อนมาทุกคน ไปเขานั่งไหนมานั่งมากูนี่
นั่งในบ่
เออ ง่ายกว่านะเขา โอเค มา <laughs> อันนี้เจ้าขึ้นประจำบ่
ขึ้นประจำขึ้นประจำ
เจ้าประทับใจยังอยู่กับรถสองแถวในประทับมีความประทับใจบ่
มัน ถึงมันสิรอช้าแต่ก็มันสะดวกสบายเดะ
เรื่องของราคาได้เป็นไง
แม่นเรื่องของราคาแบบมันไปตลอดสายเดะ ไปประมาณ ร้อย ฮ้วยไปประมาณกิโลหนึ่งพู้นแหละ
เสียเท่าไหร่เอา
สิบบาท
ไปสิบบาท
เออสิบบาทสิบบาท
โอ้
เพราะว่าเพราะว่าแต่ข้อยมาแต่ก่อนแต่ข้อยมาอยู่กรุงเทพแรกๆนี่ข้อยขึ้นนั่นเจ็ดบาท
ถูกเนาะ เจ็ดบาท
เจ็ดบาท
อันนี้คือเจ็ดปีที่แล้วบ่
เออแม่น
เออเจ็ดปีที่แล้วแสดงว่ามันลดราคาลงมาเรื่อยๆเนาะ
เจ็ดปีที่แล้วแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
แต่ตอนนี้สิบบาทเพิ่มมาก็ย้อนคำว่าน่าจะเป็นเศรษฐกิจอะไรบางคนเนาะ
แม่นแม่นแม่นเศรษฐกิจ
ด้วยความแบบค่าใช้จ่ายมันหลายมันเพิ่มขึ้นนะ
แม่นแม่น
ก็เลยปรับตามอัตรานะ
แม่น
แต่ว่าเด็กน้อยเนี่ยก็อาจจะประมาณห้าบาทมั้งบ่แน่ใจ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ติดบอกว่าแต่ก่อนเพิ่นสิติดบอก
ติดบอกนะเด็กน้อยผู้ใหญ่นะแต่ปัจจุบันนี่ก็บางแต่ว่าเบ้าแนวพาหลานเบ้าแนวไปนะเพิ่นบ่ได้คิด
แม่น แม่น อ๋อ
เพิ่นบ่ได้คิด
แสดงว่ายังบ่ทันวุฒิเป็นวุฒิภาวะหรือเปล่า
แม่นเพิ่นบ่คิดบ่แนวก็แปลกใจเอ้าว่ะเพิ่นคือบ่คิดเงินว่ะบ่แนวว่ะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นบอกเอานำสิบบาทเอาแค่ตัวบ่แนวคนเดียว เอ้าเจ้าว่ามันน่าแปลกใจบ่
อันนี้ก็
เออ
อันนี้ก็ดีดีเลยแม่
คือสิคือสิใจดีแท้ เออว่ะ เนาะบ่แปลกบ่แปลกใจดอกเนาะ
นั่งรถ นั่ง แม่นบ่จำเป็นต้องได้ซื้อรถเองพี่น้อง นี่ มุงหลังคาให้พร้อม
<laughs> สบายเนาะ
<laughs> สบาย
เย็นฉ่ำเฮือนเด้
แม่นบ่ต้องขี่มอซงมอไซค์ตากแดดตากหมอกดอก
อ๋อ
นี่นั่งสองแถวนี่สบาย แล้วก็ ราคามันก็ ถามว่ามันสิบบาทนี่มันพอไปพอไปเดะสำหรับ
โอ้ ไปด้วย
สำหรับแบบ หมวดที่บ่มักแบบรถติดหั้นนะสายรถติดแบบบ่ต้องขับรถเองอะนะเออนี่
อืม
สะดวกสบาย
นี่แหละเนาะ
นี่แหละประเทศไทยเพิ่น
อ๋อ
ทันสมัยมันเว้าง่ายง่ายมันไปไกลแล้วนะมันมีครบเบิด
สะดวกสบายเนาะ
แม่นแม่น
รถสิบบาทก็นั่งแบบชิวๆ
ฮ้วย
โอ้มันสุดยอดเลยใช้คำว่าสุดยอดเลย
จัก จัก จักซิวบ่ซิวเล่นเย็นอยู่ว้อยๆหั้นแหละเย็น
<laughs>
ปานลมหนาวพู้นแหล้ว
อันนี้ยกตัวอย่างตอนเจ้านั่งอยู่บ้านนี่เสียเท่าไหร่บอกโอ้ ยกตัวอย่างมาให้พี่น้องเบิ่งไง
ฮ้วย เพราะว่าบ้านข้อยอยู่เขตเขตใต้เนาะ
เออ
ข้อยนั่งขึ้นเมือหา เขตภาคกลางนี่
อ่าเสียเท่าไหร่
เขตแถวสะหวันนี่ แต่ก่อนน่ะแสนห้าเดะพี่น้อง
แสนห้าอ๋อ
แสนห้าถ้าเป็นเงินบาทก็แต่ก่อนก็สิประมาณสี่ร้อย
สี่ร้อย
แม่น
แต่ว่ามันก็หลายโลหลายมันก็หลายโลกว่าตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นประมาณ
เออ
ฮ้วย ร้อยปลายโลพู้นแหล้วแม่นแม่นร้อยปลายโล
ร้อยปลายโลเนาะ แต่ว่านี่มันก็จะไปตามคิวเนาะ
แม่นไปไปตามคิว
อาจจะบ่ไกลปานใดแต่ครับถ้าว่ายกตัวอย่างให้เบิ่งกะคำว่าตีเฉลี่ยดีๆก็ให้ตัวนี้จะดีกว่านะ
แม่นแม่นแม่น
บอกกุ้งนะ
เพราะว่า
คตีเฉลี่ยนะ
เพราะว่าสิบบาทนี่
สิบบาท
ประมาณ
เอาไปล่ะตีเป็นเงินลาวเท่าไหร่
ประมาณสามกิโลอะ
อ๋อสามกิโลโอ
แม่น ประมาณสามสี่กิโลนี่แหละ
้ ก็ถือว่าคุ้มนะเนาะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
คำว่าบวกลบคูณหารตัวนี้ดีกว่าค่อยว่า
แม่นแม่น
และรถมันแล่นตลอดนะที่สำคัญนะ
เออ นี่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 ดีอีกแปลกใจอีกแบบหนึ่งคือว่ารถสองแถวประเทศลาว
เออ
เออ ประเทศไทยนี่เพิ่นสิแล่นตั้งแต่หกโมง
โอ้ยหกโมงเช้าหมดแล้วบางเทื่อห้าโมงพู้นเด้บางเทื่อห้าโมงนี่ก็ออกแล้วเด้บางเทื่อ
หกโมงเช้า เออ หกโมงเช้าห้าโมง
เออ
ไปจบอยู่ที่สอง
สองทุ่ม
สองทุ่มครึ่งหรือว่า
ครับเสร็จเสร็จนี่แม่นแม่นแม่น
สามโมงครึ่งเนาะเออสามโมงครึ่งภาษาลาวเราก็เพิ่นสิเอิ้นว่าสามโมงครึ่งนั่นแหละ
แล้วก็
นั่นแหละ
ก็ถือว่าสะดวกเนาะ
แต่ว่า แม่น แต่ว่าบ้านเราก็สิแล่น แล่นแต่ช่วงเช้าเดะ อย่างเช่นว่าช่วงหกโมงถึงแปดโมงเดะ คือวิดแล้วเขตบ้านข้อย
อืม
บัดนี้พอไปฮอดไอ้เขตสะหวันเว้าง่ายง่ายไปฮอดเขตสะหวันนี่เขาสิให้มันฮอดอยู่ประมาณสิบ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง
เขตสวรรค์นั่นน่ะ
แม่น เพื่อไปฮอดเขตสะหวันนี่ประมาณฮอ้ดสิบโมง
โอ ก็ก็คือมีการถ่วงเวลาไว้แล้ว
แม่น ถ่วงเวลาไว้แล้วคือ
เพราะว่ารถรถมันหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
มันสามารถ speed ได้สามารถทำเว่ลาได้เนาะ
แม นแม่น แม่น
พยายามเป็นถนนเส้นเดียวเนาะเป็นเส้นหลักนะทุกคน
แม่น แบบนี้ก็สิ
มัน
คือเป็นหยังบ้านเราเพิ่นจั่งบ่อยากแบบบ่อยากนั่งสองแถว อันนี้ข้อยความคิดของข้อยเดะ
อืม
มันอาจสิแบบว่ารถมันบ่ค่อยติด มันไปมาสะดวก
อ๋อ
คือ
อ๋อ
เรือนเจ้าก็มีรถ เรือนข้อยก็มีรถจั่งซี้นะ
อืม
บางเทื่อเขาก็ขี่มอไซค์ไปมันก็สะดวกสบายกว่าเดะ
อา
หมวดแบบเป็นวัยรุ่นเป็นนี่เขาก็อาจสิขี่มอไซค์ไปดีกว่านะ
อาแต่ว่าสองสองแถวส่วนใหญ่อยู่อยู่อยู่บ้านเจ้านี่เขาจะใช้เป็นพวกแบบพวกไปซื้อของหรือเปล่าประมาณนี้บ่หรือว่าพวกที่ไปเล่นไปเที่ยวบ่ค่อยมีดอกว่าขี่สองแถวเนาะ
บ่มีดอก มีแต่หมวดไปซื้อ
ซื้อของลงร้าน
ซื้อของมาละ มา มาลงร้าน แล้วก็แบบมีแบบด่วนด่วนน่ะนะ
อ๋อ
แบบอย่างเช่นว่าบ่อยากเอารถเจ้าของไปจั่งซี้ อยากไปแบบด่วนด่วนจั่งซี้
อ๋อ
ก็อาจสิ แต่ว่ารถ คือเว้าหั้นแหละรถสองแถวบ้านข้อยอะมันสิ มันสิแล่นเป็นเวลา มันบ่ได้คือแบบว่าแล่นสองทุ่ม
อืม
เอ้อ แล่นตั้งแต่หกโมงฮอดสองทุ่มจั่งซี้บ่แม่นเดะ
อืม
สิแล่นขาขึ้นนี่ก็สิมีแค่ หกโมงเช้าฮอดแปดโมง
อืม
คือจากหันก็เบิด
เบิด
เบิดจะต้องนั่งรถเมล์เด้บาดนี้
เบิดบาดขาขากลับกับประมาณสักเกือบเที่ยงเนาะบ่ายโมงเนาะ
แม่
บ่ายโมงบ่ายสอง
นแม่นแม่น
ถ้าผู้ใดรีบก็ต้องนั่งถ่าอยู่หั่น
ถ้าเริ่ม แม่น
อืม
ถ้าเริ่มบ่ายสองนี่ บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองโมงนี่ก็คันเว้าแล้วก็สิบสามเนาะสิบสามโมงดีกว่าเออเว้าแบบเป็นภาษาลาวเราก็ได้
อืม อืม
ง่ายๆไปเป็นประมาณสิบสามโมงสิบสี่โมงนี่ก็รถเพิ่นสิลงมาเด้ สองแถวนี่รถ รถเพิ่นสิลงมา บัดนี้ ลงมาเพิ่นก็สิมาจอดอยู่แถวเขตปากซองแม่นบ่เออเขตหลักสามเขตปากซองเพราะว่าเพิ่นสิเผื่อเวลาไว้เด้เผื่อลงมาฮอดฮอดเขตบ้านข้อยนี่ก็
อืม
ห้าโมง
โอ้
หรือว่าสิบเจ็ดโมง
อ๋อ
แม่
และบาดนี้ตอนเจ้ามาแรกๆเจ้าคิดว่าสิมีรถอันนี้ให้ขี่สองแถวนี่คิดว่ามันสิเป็นคือบ้านตัวเองบ่ตอนนั้น
แต่ก็เห็น
ตอนที่เจ้ามา
เห็นแบบเขาเขาถ่ายในเขาถ่ายในโทรศัพท์อยู่เห็นแบบ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงข้อยมามันก็มีก่อนข้อยสิมานี่ก็มันก็มีโลกโซเชียลมันก็มาแล้วนะ
อ๋อ
เห็นในเพลงของไอ้ แจ็ค
อ๋อ
แจ็คเชิญยิ้มอะ
อา
ขี่นั่งสองแถวอะนั่นแหละก็เลยแบบว่าเออมันน่าสิสะดวกสบายอะนะแต่ว่า ก็บ่ได้เชื่อดอกคิดว่าเขาเอาไปแสดงซื่อๆแต่พอออกมาแล้ว เออ สะดวกสบายคือเพิ่นว่านี่ว่าแบบ ข้อยมาแรกๆข้อยบ่ได้มีรถเดะพี่น้องบ่ได้มีรถมอไซค์บ่ได้มีเงินบ่ได้มีอิหยังดอกแต่ว่ามีเงินแค่พอได้กินข้าว
อ้อ
นี่แหละ รถที่พาหาเงินหาคำข้อยนี่แหละ
ก็คือตัวนี้บ่
แม่นคือสองแถวนี่แหละ
ป๊า ดทิเตอ คือแบบ เราอยากไปหลิ้นไปเที่ยวอยากออกไปข้างนอกก็คือนี่ตัวนี้
แม่น แม่น
ใช้ตัวนี้เป็นหลัก่
แม น
ป๊าดทิเตอ
บ่ได้แม่นแบบว่ามาแรกๆแม่นว่าข้อย สิมีรถมีหยังบ่ได้มีเดะพี่น้องก็แบบว่ามาก็แบบนี้แหละ
อ้อ
ก็ตอนแรกก็บ่รู้ดอก มาแล้วก็มีเอื้อยมีคนห้องข้างๆเขาเจ้าบอกว่าโอ๊ยรถบ่มีบ่เป็นหยังบ่ต้องย้านดอกบ่ต้องย้านคนตายว่าซั้น้
อ๋อ โอ
เพราะว่าบ้านเราเนาะสิไปตรงตลาดต้องมีรถมอไซค์เจ้าของเดะ
อา แม่นๆๆๆ
หั้นนะแบบแม่น
เพราะว่ามันไกลเด้ อา
บัดนี้พอมานี่มัน ฮ้วย สองแถวเนาะเจ็ดบาทเนาะ
โอ้สบายเลยยิ้มเลยเนาะ
ไป เออแต่แต่ถามว่ามันมันแออัดบ่ก็เออก็ก็อย่ามันแต่ว่ามัน
มันเป็นรถสาธารณะเนาะ
แม่นมันเป็นรถสาธารณะเพราะว่าเพิ่น
เออบ่แม่นรถส่วนตัว
แม่น
อา
ช่วงข้อยมาแรกๆนี่บ่แม่นต้องเว้าเด้อช่วงเจ็ดแปดปีก่อนนี่ ผู้ชายนี่จนได้ยืนเอาคนมันห้ลายนั่น
โอ อืมๆ
ผู้หญิงนี่สิให้นั่ง
โอ้เออมันก็ดีนะ
แม่น
ถือว่ามันเป็นระเบียบที่ดีนะ
แม่นแม่นแม่น
ก็คือแบบ เพศชายเรานี่ก็คือต้องให้เกียรติผู้หญิงเนาะ
แม่น
ก็คือต้อง ที่ว่าให้ให้ยืนเอาให้ผู้หญิงเขาเจ้านั่ง
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าที่ที่เห็นพวกเรานั่งตอนนี้ก็คือแบบมันบ่มีคน นะ
มัน
คนมันบ่มีตอนนี้
คันสิเว้าก็ช่วง สองสามปีมานี้ซาวข้อยว่า สองแถวเพิ่นก็ ซาวข้อยว่าเพิ่นก็อยากตัดสินใจบ่อยากแล่นนี่ล่ะข้อยว่า
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหยังข้อยสิว่าบ่อยากแล่นเพราะว่าคนมันบ่ค่อยมี
อื
คือจั่งเจ้าเห็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นไอ้เมียนมาเนาะ เจ้าอย่าซุมเจ้าอย่าไปดูถูกเลาเด้อว่าเขาเจ้าบ่มีเงิน
อ่า
เมียนมานี่มีเงินเด้อพี่น้อง
อ่า
ซื้อรถนี่ซื้อสด
อ่า
เออ ไปในร้านเขาซ่าข้อยไป เออ ก็เลยแบบว่า หมวดที่เป็นหนี้นี่คือมีแต่ซุมเรา
เอา
แต่หมวดพม่าเพิ่นนี่เพิ่นมีเงินไดเพิ่นซื้อสดไดซื้อรถ
เอาบาทที่นี่กะบ่คุ้งนี่พูดง่ายๆก็คือ มีเงินเก็บก็ย้อนรถอันนี้
แม่นแม่น
ย้อนรถสองแถวนี่นะ
ประหยัด
ใส่ของประหยัด
แม่น
เพราะว่าค่ารถแค่สิบบาทเนาะเจ็ดบาทในตอนนั้น
แม่นแม่นเจ็ดบาทเจ็ด
จนมาถึงตอนนี้ขึ้นมาแค่สิบบาท
สิบบาทขึ้นมาสามบาท
ถือว่าเหตุให้ชีวิตนี่เปลี่ยนไปเลยเนาะ
แม่นแม่น
จนในตัวเองนี่มีเงินมีคำเก็บ
แม่นแม่น
จนได้ซื้อรถมอไซค์ที่เนาะ
แม่นแม่น
โอ้ก็ถือว่าสุดยอดนะบอกพวก
แม่นแม่น
ถือว่าประทับใจเนาะอยากขอบคุณรถอะไรไอ้รถสองแถวเลยเนาะ
ฮ้วย
อยากขอบคุณเลยแหละ
ถือว่า ถือว่าช่วยชีวิตคน
อ๋อแรงงาน
ที่บ่มีเงิน
เออ
ได้หลายได๋สองแถวนี่
คนบ่มีเงินหรือว่าแรงงานลาวเฮาเนาะ
แม่น
ที่ว่ามาอาศัยอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยนี่
แม่นแม่น
ถือว่าช่วยได้หลาย
แม่นแม่นถึงมันสิถึงมันสิรอช้าแต่มันก็เราต้องหวังอนาคตข้างหน้าเดะว่ารอช้าแต่ว่าค่ามันถูก
อืม
บ่คือสมมุติว่าคันแท็กซี่แม่นอยู่เราเอิ้นได้แท็กซี่อยู่ประเทศไทยเอิ้นง่าย
แต่ว่ามันแพงอะติ
แต่ว่ามันแพง
เขาคิดตามมิเตอร์ไหนขึ้นไปใน่สามสิบห้าบาทเลยนะบ่โค
แม น สามสิบบาทสามสิบห้าบาทแหล้ว
เจ้าแค่เขาเขาไปนั่งซื่อๆนะสามสิบห้าบาทเลย่นะเจ้าคิดเอาทีล่ะ
แม น แม่นแม่น
เออโมเมนต์ถึงๆเนี่ย
แม่น
ขึ้นปุ๊บสามสิบห้าบาทเลย
แม่น
แต่นี่เจ้าขึ้นมาเจ้าลงเสียแค่สิบบาท
สิบบาทเจ้าอยากลงบ่อนใดก็ได้
พูดง่ายๆก็คือเฮ็ดให้เจ้ามีเงินมีคำย้อนนี่ก็ย้อนรถสองแถวนี่
แม่น แม่น
อ๋อเฮ็ดให้เจ้าสร้างเนื้อสร้างตัวได้
แม่นแม่น
เพราะว่าเวลาไปออกมาซื้อกับข้าวกับน้ำเนี่ยก็คือใส่รถสองแถวออกมาซื้อ
แม่นแม่นแม่น
เออว่าไงได้ว่าไงเจ้าก็เป็นหนี้บุญคุณรถสองแถวได้ครับว่าซั่นเนาะ
แม่นแม่น
สิเว้าคำนี้ก็ได้เด้เนาะ
แม่นแม่น
เออว่ะ
เพราะว่าเรามันแบบ คนบ้านนอกเข้ามาแรกแรกก็แบบคันสิไปแท็กซี่มันก็บ่ค่อยมีเงิน
อ๋อ
ก็เลยจำเป็นว่ามันบ่แม่นว่าจำเป็นดอกแต่ก่อนมันก็แบบผู้ใดไปก็ไปสองแถวอะนะ
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
แต่พอแบบ แต่คุมื้อนี้ซ่าข้อยเบิ่งมันเริ่มเปลี่ยนแปลงว่ะซ่าข้อยมาสังเกตเบิ่งหลายเดือนแล้วเดะ
อ่า
มันบ่ค่อยมีคนนั่งว่าสองแถวนี่
หรือว่าจะนั่งแค่วันวันหยุดบ่จ๊ะวันหยุดวันอาทิตย์จังซี่บ่จ๊ะ
จั่งว่าวันอาทิตย์น่าสิมี
เออวันอาทิตย์ข้อยเห็นว่าหลายอยู่เด้แต่ว่านี่มันเป็นวันธรรมดามันก็อาจจะแบบคนมันหน่อยเออเขาเจ้าเฮ็ดงานแรงงานเฮาบางเทื่อเฮ็ดโองเฮ็ดโอเด้
อ๋อ แม่นมาทำงาน แม่นแม่น
เฮ็ดโอเฮ็ดโอก็อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเอาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวทุกคนสิบ่เชื่อว่าบ่าวคุ้งนี่ได้เงินได้คำน้อยอย่างนี้เพราะว่าบ่าวคุ้งนี่สิไปโอนเงินเนาะแม่เนาะ
เออ แม่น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 
สิไปฝากเงินกลับบ้าน
สิไปโอนโอนเงินกลับบ้าน
นี่นะทุกคนก็ย้อนหยังย้อนรถสองแถวนี่แหละเฮ็ดให้บ่าวคุ้งนี่
แม่นแม่นแม่น
มีเงินนี่เนาะพ่อกุ้งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาเนี่ยเพิ่มมาสองคนเนี่ย
ใจ
สองคนเนาะ เนี่ย ก็ถือว่าเหตุให้เจ้ามีเงินมีคำเนี่ยก็ย้อนรถสองแถว
เศร้าบาทนั่งตลอดสาย
สองคนสามบาท
แม่น
ตลอดสายสุดสายเนาะ
สาย
แต่นี่เขาลงก่อนนะ
แม่น
แต่นี่เขาลงก่อน
เพราะว่ามันต้องไปยูเทิร์นอีก
โอ้
ไกล
คุยง่ายก็คือบอกกุ้งนี่ ได้เงินนี่บอกกุ้งบอกกุ้งว่า ได้เงินฝากกับบ้านย้อนรถสองแถวนี่นะ
แม่นแม่น
เออเดี๋ยวก่อนเบิ่งนี่นี่เขาเจ้าขึ้นเต็มอยู่ อันนี้ก็คนเงินหน่อยกันนะบอกกุ้งเนี่ย คนที่แบบเขาเจ้าบ่มีเงินนะ
หรือว่าเว้าแล้วก็เขาเจ้าแบบ เจ้าแบบบ่อยาก บ่อยากขับรถเองข่อยว่าความหมายเด้อันนี้ข่อยเว้าไปในมุมมองแบบ แบบว่าแบบสบายเนี่ย
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่อยากขับรถเองอะนะเพราะว่าสองแถวเพิ่นแล่นตลอดเด้
หนึ่งก็อาจจะแม่นอยากบอกขับรถเองสองมันถูก
แม่นมันสะดวกสบายอีก
เพราะว่าขับรถเองนี่แน่นอนค่าน้ำมันเนาะ
แม่น
ค่าน้ำมันนี่ ไปแป๊บเดียวเนี่ยค่าน้ำมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
แม่
แม่นบ่ล่ะแต่ว่าอันนี้เฮาสิบบาท
แม่น
สิบบาทแบบสลุยเลยนะ บอก
ไปตลอดสายนะ
ไปตลอดสายเลยนะ
แม่น
นี่นะทุกคน
เออ
ก็ถือว่า ตอบโจทย์เนาะสำหรับแรงงานเนาะแรงงานลาวแรงงานไสก็ตาม
บ่ว่าแต่แรงงานแต่คนไทยก็ขึ้นได้พี่น้อง
เออ แม่นแม่น
บ่ได้แม่นว่าแต่ว่าแรงงานเขา
เออ ถือว่ามันตอบโจทย์ว่าสั้นเถอะเนาะ
แม่แม่น
เอาเดี๋ยวว่าทุกคนบ่เชื่อเดี๋ยวเฮา จะไปบางคนบางคนเขาจะไปโอนเงินเนาะชาวบ้านเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาเบิ่งกันว่าท่านทุกคน พอสิเป็นอย่างไรก็ได้นี่แหละนอกจากรถสองแถวนี่แหละทุกคน
แม่นแม่น
ย้อนประหยัดเพราะว่าขี่แค่ เท่าไรก็สิบบาท
สิบ
สิบบาทสุดสาย
บาทสุดสาย
นะก็เลยเห็นว่าคู่นี่จนมีเงินมีคำสั่งเนื้อสั่งตัวเนาะ
แม่
จนมีรถมีรางขี่
แม่
ก็ย้อนนี่แหละรถสายทาง
แม่น
ของเมืองไทยของคนไทยเนี่ยเนาะบอกคุณเนาะ
ห่วย
เออ
แม่นนั่นแหล้ว
ก็ถือว่าฮะ
เพราะว่ามัน เข้ามาหาเงินเด้บ่แม่นว่ามาเล่นเด้พี่น้อง
เออ
เขาต้องคิด มันถูกเลยบางคนมา
อืม
มาเล่น
อืม
แต่ว่าคือ บางคนเขามาเขามาสร้างเนื้อสร้างตัว
อืม
เขามีได
เออ
อย่าไปดูถูกเลยว่าแบบว่ามาหาเงินอยู่ไทยก็ได้เพราะปานนั้นมันบ่แม่นเลยมัน
อ่า
ขึ้นอยู่กับคนประหยัดได้
อ๋อ
ถ้าบ่ประหยัดอหลีเจ้าก็บ่เหลือ
อ๋อ
อ้าว เจ้าสิว่าได้ไดล่ะ
อืม
ว่าบัดนี้เจ้าสิไปขอเขาเขากินมันบ่ได้ไดเจ้าต้อง เจ้าต้องอดต้องทนนะ
อืม
จากคนที่เคยเรียนเคยกินก็บ่ได้
อืม
เจ้าก็ต้องมาปรับตัวนะ คันเว้าแล้วก็ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนสิบ่เชื่อเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งเลยก็ว่าบ่คุ้มมันกำลังจะไปกดเงินนะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
อ่ะ
บ่เพื่อจะไปโอนเงินกลับบ้าน
แม่นแม่นโอนเงินกลับบ้าน
กาย้อนที่บอกเลยทุกคนเพื่อนก็ใส่ประหยัดรบอมนะมาอยู่ต่างประเทศเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กะขี่รถขี่ลากกับขี่รถสองแถว
ห่วย
ถึงคนไผจีดูถูกก็ตามเนาะบอกกูแต่ว่า
โอ้
บอกได้เลยว่าจากรถสองแถวได้เมื่อนั้นเนาะบอกกู
ไป แม่นแม่น
เฮ็ดให้พ่อคู่นี่จนว่ามีเงินมีคำนะถึงไผที่ว่าจังได้ก็ตามเนาะแต่มื้อนี้บอกเลยเลยว่า
แม่น แม่นแม่น บ่
เฮ็ดให้คนเหล่านั้นเห็นเลยว่าแรงงานลาวเนี่ยมาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนี่ย คนลาวมาเฮ็ดเวียกฝั่งไทยเนี่ย นั่งรถสองแถวตกต่อยเนี่ย
มีเงิน
มีเงินมีคำ
แม่น
ย้อนรถสองแถวย้อนรถคนไทยย้อนรถเมืองไทยเนาะ
แม่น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 
เออเถอะทุกคน
อืม
เอาทุกคนบอกว่าหลายเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ
เออ ไป
ไปทุกคนไปเบิ่งกัน